ก็รับบทเป็นพี่คลาวครับผมสองห้าหกเจ็ดก็เป็นเป็นบทที่ท้าทายมากๆ แล้วก็ใหม่มากๆสำหรับผมครับผมก็มีหลาย ๆ อย่างที่ต้องฝึกทั้งมีการเป่าขลุ่ย มีไปเรียนร้องเพลงครับผมแล้วก็แน่นอนว่าต้องมีขี่ควายด้วย ก็จะมีความเสียวๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเหมือนควายที่ได้รับบทในเรื่องเนี่ยตัวใหญ่มากทุกคนน่าจะแบบตัวเท่านี้อ่ะ
เหมือนกวางมูสเลยอ่ะ
ใช่คือเหมือนแบบ <laughs> กวางมูสเลย คือคือเป็นเป็นน้องควายประกวดครับผมสีสวยมากๆ ต้องรอดูในเรื่อง
ต้องซ้อมขึ้นไหมคะต้องซ้อมขึ้นไหม
ต้องมีครับผม ตอนนี้ก็ภาวนาอย่างหนึ่งว่าทีม costume อ่ะอย่าให้ผมใส่เสื้อสีแดงก็พอ <laughs> เดี๋ยวอาจจะโดนขวิดเสียวๆเหมือนกัน
ต้องถอดไหม
ก็เมื่อกี้ทางทีมผู้จัดก็กระซิบมาว่ามิวเนี่ยเราต้องถอดเสื้อนิดหน่อยนะ อย่าลืม firm ๆด้วยอะไรอย่างงี้ช่วงนี้ก็ฟิต
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพร้อมหรือยังคะ
ได้หรือยังมั่นใจหรือยังกับบทของเรา
นี่ตอนนี้ก็ถอดได้เลยนะ
เอาเลยเอาเลย
เราดูในเรื่องเราดูในเรื่อง ครับผม
ว่า
อุ้ย
ซูมแล้วหนึ่ง
ซูมแล้วเลยเหรอ
ด้วยความมันเป็นหกสองห้าหกเจ็ดเรากดดันไหมจากเวอร์ชันก่อนเพราะว่ามันทำมาหลายเวอร์ชันพี่มิว
ครับ อืมครับต้องยอมรับว่ากดดันครับผมเพราะว่าแต่ละเวอร์ชันก็คือดีมากๆเลย แล้วก็ทำให้ในในเวอร์ชันปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมีการ ต้องบอกว่าเนื้อเรื่องมีความคล้ายๆเดิม แต่ว่าด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเทคโนโลยีต่างๆที่มันเปลี่ยนไปรวมรวมทั้งวิธีการนำเสนอเรื่องก็จะมีความเปลี่ยนไปจากเดิม ก็รู้สึกว่าเออก็กดดัน แต่ว่าก็รู้สึกว่าพอได้อ่านบทแล้วสนุก สนุกมากๆแล้วก็ cast แต่ละคนที่ cast มาก็คือรู้สึกว่าตรง character มากๆเลย ก็น่าจะสนุกมากๆในกองครับผม
จะมีการส่งแชทส่งไลน์อย่างนี้ไหมครับเวอร์ชันหกเจ็ด
มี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 แน่นอนมีแน่นอนก็คือเป็นยุคปัจจุบันเลยครับ แบบมีมีไลน์มีแชทกันมีโทรหากันอะไรเงี้ยใช้ call อะไรเงี้ย video call ก็มีเหมือนกัน
เรียกว่าเราให้ลืมภาพอันเก่าไปก่อนเปิดใจรับอันใหม่
ใช่บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนได้ได้ลองเปิดใจ รับรับเวอร์ชันใหม่ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผมแต่ว่าความแบบ ความเส้นรักต่างๆ ที่คล้าวกับทองกวาวต้องเจออุปสรรคต่างๆ ที่ที่ต้องเจอเนี่ยยังมีความดราม่าอยู่เยอะแยะมากมายแน่นอนครับ
ด้วยความที่ว่ามันเป็นบทระดับตำนานแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ คนที่อาจจะลืมภาพเดิมไม่ได้อะค่ะมันจะต้องมีการเปรียบเทียบอยู่แล้วเรามีความคิดเกี่ยวกับการรับมือตรงนี้ไหมคะ
ก็เรื่องคือคือเรื่องการเปรียบเทียบเนี่ยต้องบอกว่าก็ก็ห้ามไม่ได้อยู่แล้วครับผมแต่ว่าต้องบอกว่าเราก็ทำเต็มที่ที่สุดในในฐานะของนักแสดงครับผมเพราะว่าด้วยบทต่างๆ ด้วยวิธีการกำกับภาพต่างๆเนี่ยเป็นก็ต้องบอกว่าเป็นหน้าที่ของทางทีมเนอะ
อ่า
ส่วนเราก็จะสามารถแบบจัดการได้ในในส่วนเรื่องการแสดงก็บอกเลยว่าเต็มที่แน่นอนทั้งผมน้องชาลอตแล้วก็นักแสดงทุกๆคนเลยครับ
อย่างในเรื่องต้องร้องเพลงลูกทุ่งด้วย
ใช่
มิวถนัดไหมสำหรับเพลงลูกทุ่ง
ต้องบอกว่าคือฟังเพลงลูกทุ่งเฉยๆครับแต่ว่ายังไม่เคยได้มีโอกาสร้องแบบร้องจริงจังเลย อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่จะได้มาร้องเพลงลูกทุ่งด้วยเนี่ยตื่นเต้นมากที่สุดในเรื่องแล้วร้องเพลงลูกทุ่งอันดับสองคือขี่ควาย
ซ้อมลูกคอหรือยังคะลูกคอ
<laughs> สี่ชั้นยังไงอะ <laughs> สี่ชั้นไหม
ก็คือยังเป็นเพลง
ต้องไปเรียนเพิ่มหรือว่าอะไรไหม
ต้องไปเรียนเพิ่มครับต้องไปเรียนเพิ่มแน่นอนครับผมแล้วก็มีการปรึกษาทาง คุณครูแล้วก็นักร้องหลายๆคนต้องบอกว่าคือทีมนักแสดงเนี่ยก็มีหลายๆคนที่ร้องเพลงลูกทุ่งแบบเชี่ยวชาญมากๆก็ปรึกษากันเหมือนกันว่าต้องร้องอะไรยังไงดี
อย่างเพลงก็ยังคงใช้เพลงเดิมอยู่ไหมคะหรือว่า
จะมีจะมีเป็นเพลงเดิมด้วยแล้วก็มีทั้งเพลงเดิมที่ถูกเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยด้วย ก็ต้องบอกว่าพอพอพอได้มีโอกาสฟังแล้วว่าเจ๋งมากๆเลยครับรู้สึกว่า บางบางเพลงมีท่อนแรปด้วย จริงๆจริงๆต้องรอดูต้องรอดูซิแต่ฟังแล้วเข้ามากๆเลย
พี่คาวแรปเหรอคะ
เรียกว่าตอนนี้เราพร้อมที่จะเป็นพี่ชาวละ
ใช่ พร้อมครับผมเป็นพี่คราวแล้วเนี่ย ไปทำแทนมาเรียบร้อยแล้ว
ทำผิด
อันนี้เรื่องจริงเหรอวะ
อะไรนะครับเปล่าไปตากแดดเฉยๆเป็นคนผิวแทนง่ายครับ
ไปตากแดดที่ไหนมา
อะไรนะครับ
ไปตากแดดที่ไหนมา
ก็เลยกลับมาไทยนี่แหละถ่ายงงถ่ายงานอะไรอย่างงี้ข้างนอกเอาดอก็แป๊บนึงก็ผิวแทนแล้วครับ
เออ อย่างนี้ช่วงนี้เราจะต้องแบบว่าอยู่ไทยมากขึ้นไหมคะเพราะว่าพอมารับเปิดกล้องละครแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ต้อง <laughs> ใช้คำว่าอยู่ไทยจะมากขึ้น
<laughs> ก่อนหน้านี้เราบินบ่อยไง
ไม่ก็ปกติที่ที่ที่ช่วงเดือนที่ผ่านมาบินบ่อยก็ส่วนเรื่องแฟชั่นด้วยครับที่ต้องแบบไปมิลานไปปารีสอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีมีไปเที่ยวนิดหน่อยแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ่ายละครถ่ายซีรีส์แล้วครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเนี่ย ปีนี้รับไว้หลายเรื่องเหมือนกันก็จะต้องแบบ ทำ character ต่างๆแล้วก็ทำการบ้านเรื่องบทต่างๆนะครับตอนนี้ก็เวิร์กช็อปอยู่สามเรื่อง <laughs> ใช่
อืมเป็นเพราะว่าเรารับหลายเรื่องป่ะเราก็เลยเหมือนว่าไปเจอแฟนๆกันมาก่อนในงานนี้ก่อนหน้านี้มีถ่ายใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมตอนนี้ก็พยายามแบบหาอีเวนท์ที่จะสามารถเจอแฟนๆได้เพราะว่าส่วนใหญ่คิวเนี่ยต้องล็อกไปให้ทางละครกับซีรีส์ส่วนใหญ่ครับแล้วก็แต่ตอนนี้ก็ยังมีพวก fan meeting อยู่เดี๋ยวตอนต้นเดือนสิงหาก็เดี๋ยวจะต้องไปไปญี่ปุ่นครับไปโอซาก้าไป fan meeting แล้วก็กลับมาก็เริ่มเปิดกล้องเลย
แปลว่าแฟนๆไม่ได้หายหน้าไม่ได้เห็นหน้าตลอดแน่นอน
ใช่ได้เห็นหน้าตลอดแน่นอนครับผมก็พยายามจะมาอัปเดตทางโซเชียลถ้าถ้าสมมติว่าช่วงไหนไม่ได้เจอกันทางอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าบางทีก็ไลฟ์บ้างพูดคุยกับแฟนๆว่าเป็นยังไงอะไรยังไงคิดถึงไหมอะไรเงี้ยครับ
อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เหมือนเรามีปัญหากับเรื่องเสียงอะค่ะพี่มิวตอนนี้มันกลับมาร้องเพลงได้เต็มที่หรือยัง
โอ้ก็ก็ดี ดีขึ้นเยอะแล้วครับช่วง ช่วงนั้นผมไม่แน่ใจว่า เหมือนคือเรื่องเสียงอะมันเป็นหลอดลมอักเสบ แล้วก็ทำให้อาจจะต้องหยุดใช้เสียงอยู่ช่วงระยะหนึ่งอะไรเงี้ยแต่แต่ด้วยความที่เราทำงานที่ต้องพูด มันมันก็เลยแบบเหมือนใช้เวลานานในการหายหน่อยครับก็เป็นเดือนเหมือนกันนะกว่ากว่ากว่าจะหายช่วงนี้ก็รู้สึกว่ากลับมาเรียนร้องเพลงได้แล้วครับ
กังวลไหมคะตอนนั้นว่าเราเออมันจะส่งผลกระทบกับอาชีพของเราด้วยเนาะ
ผมกังวลเพราะว่าตอนช่วงที่เป็นโควิดครั้งแรกอะต้องยอมรับเลยว่าพอกลับมาแล้วเสียงไม่เหมือนเดิม เหมือนปกติร้องเพลงได้เป็นชั่วโมงเลยพอเป็นโควิดกลับมาแล้วอะ เหมือนถ้าสมมติใช้เสียงเยอะจะเริ่มไอแล้วครับเคยแบบร้องเพลงไปด้วยแล้วไอไปด้วยเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเออก็ค่อนข้างกังวลเรื่องเสียงตอนนี้
แต่ตอนนี้
เรากลัวว่ามันจะเรื้อรังไหมคะเพราะอย่างบางคนแบบมันเรื้อรังถึงขั้นอาจจะต้องผ่าตัด ว่า
ใช่อันนี้นี่ก็ค่อนข้างกลัวครับเพราะว่าเหมือนเหมือนลองโควิดก็เป็นเป็นเยอะในหลายๆคน ส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นเหมือนกันเพราะว่าเสียงไม่เหมือนเดิม ก็เลยต้องค่อนข้าง save เสียงเยอะเหมือนกันครับแต่ว่าด้วยด้วยความที่เวลาเราไปเวิร์กช็อปการแสดงหรือว่าเผลอแสดงอะไรพวกนี้บางทีก็เผลอเผลอตะโกนไปโดยไม่ได้โดยที่เราไม่ได้รู้ตัวเพราะอินอยู่อะไรเงี้ยก็บางทีก็เจ็บคอง่ายเหมือนกัน
อย่างคุณหมอเองเขาเขาแนะนำให้ดูแลอะไรเป็นพิเศษหรือว่าต้องแบบ
ก็ต้องไปต้องต้องคอย recheck ครับผมแล้วก็พยายามไม่ให้ไม่ให้คอแบบเหมือน dehydrate ไม่ให้คอแห้งบ่อยๆพยายามจิบน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เหมือนถ้างดได้ก็งดพวกตะโกนตะเบงอะไรพวกนี้ครับจะได้ไม่ต้องใช้เส้นเสียงเยอะ
นี่ก็โชว์ลูกคอลูกฉันก็ไม่ได้
ได้ในเรื่องนี้ได้แน่นอน
ตอนนี้กลับมากี่ตอนนี้กลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
กลับมากี่เปอร์เซ็นต์เหรอครับคือถ้าเราหักลบจากโควิดไปแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะลดลงมาตอนนั้นแล้วแหละแต่ว่าถ้าถ้าปัจจุบันเรื่องจากหลอดลมอักเสบอะครับคิดว่าหายหายอุ้ยโทษครับคิดว่าหายเต็มร้อยแล้วครับ
อ๋อ ก็รอฟังเพลงพี่มิวลูกคอนะ
โหย แน่นอนพร้อม อันนี้สะอึกหรือเปล่าอันนี้สะอึกหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันในเรื่องแล้วกันครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ